เมื่อคนรักแคร์เราน้อยลงรับมือแบบนี้ค่ะ หลายๆคนนะคะ inbox มาหาอาจารย์เปิ้ลรวมถึงใต้คอมเมนต์นะคะ บอกว่าแฟนไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยสนใจ หมางเมิน ห่างเหินนะคะ ทักไปไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยตอบติดต่อยากนะคะ ลองมาใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยาของอาจารย์เปิ้ลดูนะคะ ซึ่งอันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มีคอร์สความรักนะคะ ชื่อว่า สิบเจ็ด วิธีนะคะทำให้เขาตกหลักหลุมรักคุณรอบที่ร้านนะคะ ซึ่งอันดับต้นๆนะคะของการแก้ปัญหาของอาจารย์เปิ้ลก็คือใช้กลไกทางจิตวิทยาความเป็นไปของมนุษย์นี่แหละค่ะ ถ้าแฟนของคุณนะคะเป็นมนุษย์นะคะเป็นสปีชีส์คนนะคะไม่ใช่เอเลี่ยนก็สามารถใช้ได้ผลได้ รวมกับการปรับใช้จากการที่คุณได้สนิทสนมเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขามีบุคลิกภาพยังไง มีความเป็น signature ยังไง ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้อย่างกลมกล่อมค่ะ อันดับแรกสาเหตุที่เขาไม่ค่อยแคร์นะคะ จริงๆแล้วคุณอาจจะคิดไปเอง เขาก็รักคุณแหละเขาก็แคร์คุณแหละ ถ้าเขาไม่รักไม่แคร์แล้วเขาก็บอกเลิกคุณ แล้วเขาก็ไปมีคนอื่นนะคะ ที่เขาแคร์มากกว่า แต่บังเอิญว่าเขายังไม่ได้บอกเลิกนะคะ แล้วเขาก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่าแฟน หรือว่าเรียกว่าคนรักอยู่ แต่ปรากฏการณ์ที่เขาไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยใส่ใจ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นของตายค่ะ เขารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน เขารู้ว่าคุณสบายดี เขารู้ว่าคุณจะยังสบายดี ถึงแม้ว่าเขาจะทำกิจกรรมของเขาอยู่ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดอันตรายมากเลยนะคะว่าทำให้ความสัมพันธ์ในอนาคตเนี่ยจืดจางและอาจจะต้องเลิกลากันนะคะ อันดับแรกข้อที่หนึ่งค่ะ คุณต้องโฟกัสความสุขเราเอง เอ้า เขาไม่ให้ความสุขเราอ่ะ ทำไมเราต้องโฟกัสความสุขตัวเอง อย่าลืมนะคะว่า energy ของความสุขเนี่ย มันสามารถที่จะแผ่อิทธิพลไปหาคนรอบข้างได้ จำได้ไหมว่าครั้งแรกที่เรารักกันเนี่ย ทำไมเราถึงอยากอยู่ด้วยกันบ่อยๆ ทำไมเราถึงอยากคุยกันถึงตีสองตีสาม บางคนคุยกันถึงสว่าง สามารถดื่มด่ำอยู่ด้วยกันได้นะคะ สามวันสามคืนไม่อยากทำงาน ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากเจอใคร อยากจะเจอกับเขาหรือเธอเท่านั้น นั่นก็คือเขาอยู่กับคุณ คุณมีความสุขนะคะ คุณอยู่กับเขา เขาเป็นคนที่มีความสุข ทำไมเขาถึงอยากอยู่กับคุณ เพราะคุณกำลังมีความสุขอยู่ แล้วทำไมคุณถึงอยากอยู่กับเขา เพราะเขาเป็นคนที่มีความสุข แล้วทีนี้วันหนึ่งพอเรามาอยู่ด้วยกันเราลืมค่ะ เราลืมว่าเราเนี่ยกำลังทุกข์ใจ แล้วเราไปบีบอีกคนว่า เธอ เธอต้องเข้ามาทำตรงนี้สิ ฉันจะได้สุขใจ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่มีอารมณ์ทุกข์ใจสองคนมาเจอกัน แต่เป็นคนที่มีอารมณ์สุขใจสองคนมาเจอกันต่างหาก แล้วคุณไม่ต้องสนใจเขา รู้อย่างเดียวว่าฉันมีความสุขเขาจะอยู่หรือไม่อยู่ จะไปหรือไม่ไป จะมีหรือไม่มี ฉันก็ยังมีความสุขค่ะ แล้วไอ้เจ้าพลังตรงเนี้ย มันจะแผ่อิทธิพลไปหาคนรอบข้าง จนดึงดูดให้ใครๆอยากอยู่ใกล้คุณ จำไว้นะ พวกเราทุกคนจำไว้เลย หลายๆคนนะคะ อยากอยู่ใกล้กับคนที่มีความสุข คนคนนั้นไม่ได้พิเศษอะไรเลยค่ะ เขาแค่ดูเป็นคนที่มีความสุขสบาย ไม่เบียดเบียนอะไรกับเรานะ เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยอยากอยู่ใกล้เขาอะ แค่นี้ก็ทำให้เรามีความสุขแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เขาอยู่ใกล้เรา เราต้องเป็นคนที่มีความสุขโดยที่ไม่เกี่ยวกับเขาค่ะ เขาจะรู้สึกแบบ เอ๊ะ ไม่เห็นค่อยตามเราเลยอะ เออ แล้วดูมีความสุข เราขยับเข้าไปใกล้เขาดีกว่า เราจะได้มีความสุขด้วย เห็นไหมล่ะ เขาก็จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขาไปนะคะ ต่อมาสอง โฟกัสตัวเอง การที่คุณไปโฟกัสเขา คุณเห็นความแตกต่างของเขาว่าเออเขาไม่เหมือนเดิมนู่นนี่นั่น เอาใหม่โฟกัสตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง เวลาที่คุณไปจี้เขาไปตามเขาหรือว่าขยับไปเข้าเข้าใกล้เขาเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออเหมือนกับว่าเราสนิทกันจนไม่ต้องบอกคิดถึงอ่ะ ก็คืออาจจะบอกคิดถึงทำไมก็เธอทักมาแล้ว จะบอกรักทำไมก็เนี่ยเธอบอกมาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะเหมาเข่งว่าพฤติกรรมที่คุณไปคอย take care เขาน่ะเป็นพฤติกรรมที่ฉันไม่ต้องทำอะไร เพราะว่ามัน perfect มันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยย้อนกลับมามาโฟกัสที่ตัวเอง มาโฟกัสที่กิจกรรมตัวเองว่า เอ๊ะ กิจกรรมอะไรที่ทำให้เรามีความสุข ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ เรียนต่อ ลงคอร์สเรียนนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไปตัดเผ้าตัดผม เปลี่ยนแปลงแฟชั่นนะคะ ไปทำกีฬาที่มันสนุกสนาน ไป hang out เจอผู้คนเจอเพื่อนใหม่ๆ เหมือนจะออกสู่ตลาดใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เขาก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ไหนทำไมเธอเป็นคนที่น่าสนุกจังเลยอ่ะ เป็นกิจกรรมที่ฉันอยากจะเข้าไปร่วมด้วยนะคะ เขาก็จะเริ่มถามแล้วว่า อ้าวทำไมเอ่อจากเคยตามไม่ตามนี่ทำอะไรอยู่นะคะ ก็จะเริ่มคิดถึงคุณนะคะ เพราะว่าคุณหายไปจริงๆคุณไม่ได้หายไป คุณแค่ไปโฟกัสตัวเองแค่นั้นเองนะคะ สุดท้ายข้อที่สามค่ะ อยู่ในเส้นทางโรแมนติก การกระทำทั้งหมดที่อาจารย์เปิ้ลแนะนำมาไม่ใช่การประชด ไม่ใช่การบีบเค้น ไม่ใช่การปั่นหัว แต่ว่าเป็นการที่เราเนี่ยย้ายความสุขมาที่ตัวเรา และชัดเจนกับตัวเองว่าคุณต้องการความรักแบบไหน คราวนี้ข้อที่สาม อยู่ในเส้นทางโรแมนติกไว้ ให้รู้สึกถึงความโรแมนติก กุหลาบ ซีรีส์เกาหลี รู้สึกว่าฉันคู่ควรกับความรักนะ แล้วเดี๋ยวทางจิตวิทยาเนี่ย เดี๋ยวคุณจะไปโน้มน้าวให้คนข้างๆเนี่ยตอบสนองคุณในเชิงโรแมนติกนั่นเองค่ะ เราไม่สามารถจะโรแมนติกกับคนที่เราคิดลบได้นะ เพราะฉะนั้นห้ามคิดลบกับคนรักนะ เออ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้คิดลบกับเขาอ่ะ เราจะอยากโรแมนติกกับเขา อยากกอด อยากหอม อยากส่งข้อความ อยากให้ดอกไม้ เพราะฉะนั้นเลือกเส้นทางที่ใช่ให้กับตัวเองนะคะ ใครชอบแชร์แท็กเพื่อนกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ล ปทิตตานะคะ ที่สำคัญที่สุดโฟกัสที่ความสุขแล้วนะคะ คุณคู่ควรกับความรัก รักแท้มีจริง ถ้าทำทุกอย่างแล้วไม่ work ก็เปลี่ยนคนค่ะนะ แล้วก็เราอีกเสียเวลาคนที่ไม่ใช่นานให้โฟกัสความสุขตัวเองเป็นอันดับหนึ่งค่ะ อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอทุกคนโชคดีในความรักนะคะ